เร็วเร็วจากกัน
เอ๊ะฉันจะเด็กของพักดูมันจับหัวโน้น
ไม่บัวเพื่อนรักเราไปอันนี้กันมา
ใช่
มิซูเบียกันมา
ไหนแพ้จุ๊บจุ๊บให้ดูดิ
อ่ะ
ทำไมเขาจะ
แกจะออกไปแล้วแกจะออกไปแล้วแกออกไปเลยก็ได้นะ
พี่ห้องใคร พี่เจด่าหนูหนูก็ว่า
ไม่มั่วแพรกับเนมเป็นเมทกันใช่ไหม
ใช่เราคือเจ้าของห้อง
จ่ายค่าห้องให้กันนะสี่พันห้า มันเด้าอีกแล้ว
อุ้ยหัวดำเหรอไปไหน
เพนนอนแล้ว
ปีสองแล้วนะ เล่นแบบเนี้ยไม่น่ารักเลยนะ
มัน ดูท่ายิ้มมัน
แต่เสื้อเสื้อเธอปีสามนั้นอะ
เราไม่สนุกด้วย
ยูเพิ่งทวง
อันนี้ เราไม่สนุกด้วย
แต่คนโดน อะไรนะแต่
ไม่สนุกด้วย
ไม่สะดุกด้วยหูยิ่งไงกัน
รักผู้ชายได้คะและสามคน
โอ
เยอะไป
้